สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ เช้าวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดทุ่งฟ้าบดอำเภอสันป่าตองนะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อ่าใครแค่ได้วัวก็เข้ามาแอวมาดูมาชมได้นะคะ วันนี้วัวก็มีข้าวเยอะแยะนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินชมดูราคาวัวนิดๆหน่อยๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
วันนี้ผสมมีกี่ตัว สี่ตัว อ๋ออ๋อ ตัวแม่นี่จะ <laughs> วันนี้ตองแล้วกะ
ต้องละครับ
เนี่ยของพ่อสมพ่อสมฟาง ตองแล้วนะคะ เป็น อ่าท้องของพ่อพ่อขึ้น นี่สูงประมาณร้อยห้าสิบน่าได้อยู่ แล้วก็ไม่ลูกอะจ้ะอ๋อลูกเป็นตัวแดงให้เนาะ
ลูกแดง
อันนี้ลูกเปิ้ลลูกตัวเมีย สีแดงเม็ดมะขาม ตัวลูกเปิ้ลนี่จะสูงประมาณร้อยสามห้าหรือว่าร้อยสามสิบเป็นลูกของพริกแดง ลูกพริกแดง กู้นี้ห้องก็ได้จ้ะ
หกหมื่นห้า
กู้นี้ของหกหมื่นห้า ลูกตัวเมีย ลูกเปิ้ลงาม อันนี้มันก่อน อันนี้เป็นตัวปูค่ะ ตัวปู
นี่ปู
ห้องก็ได้จ้ะ
ปูอ่ะ
เจ้า นี่เป็นตัวผู้นะคะ
สี่หมื่นสองปูเนี่ย
กู้กะ กู้นี่ห้องอยู่สี่หมื่นสองนะคะ กู้นี่ห้องสี่หมื่นสองสูงประมาณร้อยสามสิบ สองห้าถึงร้อยสามสิบนะกู้นี้ห้องอยู่สี่หมื่นสอง
อันนี้มีใบมีหลอด
จ้ะใบหลอดครบนะคะ มีใบมีหลอดครบเลย ทั้งสองตัวแล้วนะพ่อเนาะ อ่า ใบหลอดครบแล้วค่ะ นี่อ่าใครก็ได้ไปเลี้ยงก็นี่นะคะ งาม ตัวนี้ก็งาม อ่ะ ของพ่อสมนะคะ พ่อสมฟาร์ม เดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรลงไว้ให้นะคะ สนใจก็ติดต่อพ่อสมได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ถ้าไปแล้วค่ะ
อ่ะเปิดตัวนี้นะคะ ตัวนี้ห้องอยู่สองหมื่นสามห้าร้อยเป็นตัวเมีย
นี่เขาลงอ่ะ
ตัวเมียนะคะ
นี่เขาซื้อมาเฮ้อ
สองหมื่นสามห้าร้อย ตัวเมียนะคะ สูงประมาณร้อยสามสิบ สามสิบบวกค่ะ สูง ประมาณร้อยสามสิบบวกนะคะ อ่า อันนี้อีกหนึ่งตัว นี่เท่าไหร่
ไม่บายผสม
ตัวนี้ห้อง
ผสมน้ำกลม ประมาณแดงกลม
นี่เป็นผสมน้ำกลมนะคะผสมบามันแดง ตรงได้
เจ้าสามเดือนวันที่สาม
สามเดือนจะสามเดือนมาที่สามเลยค่ะ
สามหมื่นสอง
ห้องอยู่สามหมื่นสอง สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกถึงร้อยสี่สิบได้ ห้องอยู่สามหมื่นสองนะคะสามหมื่นสอง สามหมื่นสองนะคะ อันนี้ตัวหนึ่ง
ก็เพื่อเครื่อง สาวพร้อมผสมฟันน้ำนม
ตัวนี้ วัวสาวพร้อมผสมฟันน้ำนมอยู่นะคะห้องสองหมื่นแปดห้าร้อยค่ะ
มือเลยอะฮะ
ห้องสองหมื่นแปด
มือเดียว
สองหมื่นแปดห้าร้อยนะคะ สูงประมาณร้อยสี่สิบถึงร้อยห้าสิบ ประมาณนั้นนะคะ
ฟันน้ำนมเหรอ
ฟันน้ำนมอยู่นะคะ
หมดสองหกเดือนไป
จะไหน จะไหน
สองหกเดือนไปสามหมื่นสี่
จะไหน อ่ะตัวนี้ท้องหกเดือนหกเดือนกว่า ท้องอยู่ ท้องเท่าไหร่คะ สามหมื่นสี่ ตัวนี้สูงสูงประมาณ ร้อยสี่สิบบวกถึงร้อยห้าสิบนะคะท้องสาม ตัวนี้ท้องแล้วนะคะ เจ๊ อันนี้ป่ออย่างป่อทับป่อโก เป็นป่อแดง เป็นป่อแดงป่อขึ้นทับเนี่ยค่ะป่อแดง ป่อทับ อ่ะท้องหกเดือนนะคะหกเดือนฝ่ายละ หมดหรือยังหมดหรือยัง
จะหกเกินป้อ
หมดแล้วนะคะอ่านี่ของปาจีนะคะนี่นะคะ อยู่ตรงโซนทางกลางๆนะคะใครอยากได้ก็ติดต่อปาจีได้เลยนะคะเดี๋ยวเอาเบอร์โทรไปให้นะคะ เออ ตัวแดงนั่นแม่นก่อหอยกิ๊บอ่ะ อ่าค่ะ อ่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นแม่แดง แดงโบดสูงประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเลย ห้องอยู่สองหมื่นหกห้าร้อยสองหมื่นหกห้าร้อยนะคะ อ่ามีสองห้องอยู่สองหมื่นหกห้าร้อย นี่นะคะสูงกว่าเพิ่งสูงนะคะ สูงประมาณร้อยสี่สิบถึงร้อยห้าสิบได้อยู่นะคะ ห้องอยู่สองหกกึ่ง อ่ะตัวนี้ล่ะ
แปด
ตัวนี้นะคะห้องอยู่หมื่นแปด
จะได้ที่แปดผมไม่หยับเพียงครับ
<laughs> ห้องอยู่หมื่นแปดนะคะตัวนี้นะคะต่อรองได้อยู่เนอะราคาสูงประมาณร้อยสามสิบบวก ร้อยสามสิบบวก อันนี้เป็นสามคู่แม่ลูก ตัวนี้นะคะแม่เป็นตัวนี้ สามแม่ลูกนี่ งัวสามตัวเป็นลูก ของตัวใด
หกหมื่นสี่
สามตัวนี่ห้องอยู่หกหมื่นสี่ร้อยสี่พัน หกหมื่นสี่นะคะตัวนี้ หกหมื่นสี่ อ้าว ตัวนี้นะคะ นี่ สามตัวนี่นะคะสามแม่ลูก เป็นของหกหมื่นสี่ หาลูกเป็นตัวเมียทั้งทั้งสองเลยนะคะนี่ก็ตัวเมีย นี่ก็ตัวเมียนะคะ ตัวเมีย จิโน่นี่ของใคร ของเก้งกะ
เก็บที่เรา
ตัวนี้ของตัวไหน ตัวนี้ของอยู่เอ้ย ตัวนี้ของอยู่สองหมื่นแปด เดี๋ยวเดี๋ยว มัวก่อนนะนี่ห้องอยู่สองหมื่นแปดนะคะสองหมื่นแปด ตัวเมียเหมือนกันอ่ะตัวนี้ก็สวยสองหมื่นแปดสูงที่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวก สองหมื่นแปด อ่า สองหมื่นแปดตัวน้อยนี่ไผ่ อันนี้อีกตัวหนึ่ง นี่ห้องตัวไหน
สามหมื่น
ตัวนี้ห้องอยู่สามหมื่นนะคะตัวนี้สูงประมาณร้อยสี่สิบ ตัวเมียห้องอยู่สามหมื่น อ่าสามหมื่นตัวนี้นะคะสามหมื่น หมดหรือยังนี่เนาะ อ๋อโอเคนี่ของปากิตจีโน่ซาว เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไปให้นะคะสนใจก็โทรติดต่อได้เลย อ่าคู่นี้นะคะห้องอยู่สามหมื่นเก้า ของลุงนบนะคะลุงนบแม่วางของอยู่สามหมื่นเก้านะคะคู่นี้ สามหมื่นเก้าเนอะอ่าเป็นตัวปูนะคะอ่า สูงอยู่ที่ประมาณร้อยสามสิบบวกนะคะสามสิบบวกของลุงนบเนาะ ส่วนตัวนี้เปิ้นขายไปแล้วนะคะตัวนี้เปิ้นขายไปแล้วตัวนี้เชื่องนี่ค่ะเน่ <laughs> ตัวนี้เชื่องค่ะตัวปูเหมือนกันเหลือสองตัวนะคะของลุงนบแม่วางนะคะเดี๋ยวเอาเบอร์โทรทิ้งไว้ให้นะคะ ตัวนี้ตัวเมียนะคะตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบนะคะอันนี้ของพ่อกำนันทรัพย์นะคะ ตัวนี้เท่าไหร่เจ้า ของอยู่สองหมื่นสามพันนะคะของสองหมื่นสามพันนะคะตัวนี้ของพ่อกำนันนะคะกำนันทรัพย์ พ่อกำนันทรัพย์นะคะ
อ๋อนี่กูให้ลูกครับ นี่แม่มัน
อ่านี่คู่แม่ลูกนะคะเดี๋ยวกันลูก
ลูกครับลูกตัวแรกอยู่ ลูกที่สี่สิบห้าครับผมลูกแรก ลูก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 
คู่สี่หมื่นห้า คู่สี่หมื่นห้าอ่าอันนี้คู่แม่ลูกนะคะ ลูกคนตัวหน้าคนนั้นลูกคนนะคะ ลูกคน
ครับ
ห้องอยู่คู่สี่หมื่นห้า ลูกตัวเมีย
ห้าพันห้องอยู่
ลูกตัวเมียนะคะ อ่ะคู่สี่หมื่นห้า ของพ่อกำนันทรัพย์แม่เป็นสูงประมาณอ่า แม่เป็นสูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกถึงร้อยสี่สิบนะคะ
ราคานี่มันมาแล้วเด้อ
สี่หมื่นห้า สีแดง
แม่
ลูกตัวเมียนะคะลูกตัวเมีย
แม่นะ
ไป อ่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกนะคะร้อยสามสิบห้าบวกตัวนี้ ป้อตัวนี้ตัวไหน
ฮะ นี่สองหมื่นห้า
ตัวนี้สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าค่ะตัวนี้ ตัวนี้ห้องอยู่สองหมื่นห้านะคะ ตัวไหนพ่อ
สองหมื่นห้าพัน
ตัวไหนแหมตัวปุ้น
ตัวแดงนี่เอง แดงนี่หมื่นเก้า
ตัวนี้ห้องหมื่นเก้าหนึ่งหมื่นเก้าพันนะคะ สีแดงแดงเลยหนึ่งหมื่นเก้าพันสูงที่อยู่ความสูงที่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกนะคะ
โอ้โห
อันนี้ตัวผู้ ตัวผู้จะได้จ้ะ
ครับ ตัวนี้ก็หมื่นเก้าพันห้องอยู่
ตัวนี้ก็ห้องหนึ่งหมื่นเก้าพันนะคะหนึ่งหมื่นเก้าพัน
ก็แล้วแค่ลูก
อ่า
เนี่ย มึงผมไปก็ก็แล้วแค่ต้องสูงกว่านี้เลย
มีเชื่องดี หน้าไทยหลังดี ลูกค้าบอกว่าใครหน้าไทยหลังมาดีๆแกบอกพูดน้องมันตัว
อืม <laughs> หนึ่งหมื่นเก้าพันนะคะ
ลูกตัวขาย
นี่
นี่เชื่องดี
จะ
จับได้เล่นได้
หมดหรือยังพ่อ หมดละพูดได้ก่อน
เออหมดละผมหมดละ
เจ้า
ฮะ
อันนี้ของ ของพ่อกำนันทรัพย์นะคะเดี๋ยวก็สนใจก็ติดต่อพ่อกำนันได้เลยนะคะกำนันทรัพย์นะคะขอบคุณค่ะ
ขาย แยกได้เอาเหรอ อ๋อตัวหลงอ่อนนะแก
ห้องเท่าใดเด้อ
สิบสี่
ห้องอยู่หมื่นสี่นะคะนี่ของพ่อกำนันแดง
เนี่ยห้องคาเจ็ด
ห้องสิบสี่อะไรละละ ห้องสิบสี่นะคะสิบสี่นี่ของพ่อกำนันแดง ห้องอยู่หมื่นสี่นะคะตัวนี้เด้อ ตัวนี้ห้องอยู่สองหมื่นเจ็ดนะคะสองหมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ดนะคะตัวนี้ สูงประมาณสูงอยู่ที่ประมาณร้อย สามสิบห้าบวก ห้าบวก อันนี้เป็นตัวก็บอก อ๋อ ของพ่อตัวปูมาตั้งไหน อันนี้ของพ่อกำนันแดงนะคะ ตัวปูนี่ฮ้องอยู่สามหมื่นห้า ห้าร้อยเนี่ยค่ะสามหมื่นห้าเกิ่งนะคะตัวปูนี่ สูงอยู่ที่ประมาณ ร้อยห้าสิบ ค่ะสูงประมาณร้อยห้าสิบได้อยู่ อ่านี่ของพ่อกำนันแดงนะคะพ่อกำนันแดง ติดต่อสอบถามพ่อกำนันแดงได้เลยนะคะเหลือสามตัวแต่ยาเนอร์เดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรพ่อกำนันลงไว้ให้นะคะขอบคุณนะคะ
ตัวนี้ขายแล้ว
แล้วตัวนี้พ่อ
ครับ
นี่ของพ่อจืนก็เหลือหนึ่งตัวเป็นแม่แดงใหญ่นะคะหนึ่งตัวตัวนี้สูงประมาณร้อยห้าสิบ
เก้าละ
สูงร้อยห้าสิบไปอยู่ห้องอยู่สามหมื่นเก้านะคะสามหมื่นเก้า ท้องว่างกะ
นะ
ท้องว่างกะ
ผสมได้วันที่ยี่สิบแปดสิงหา
ผสมแล้วนะคะผสมสิบแปดสิงหากันยาตุลา ได้เดือนสองเดือนแล้วกะ
เดือนสายแล้วกันฮะ
เดือนไป
เนี่ยยี่สิบแปดเนี่ย
เดือนค่ะผสม ฮิวโก้ ตัวนี้นะคะ ผสมฮิวโก้นะคะผสมไว้ เดี๋ยวกันเนอร์วันที่ผสมวันที่สิบแปดสิงหานะคะสิบแปดสิงหา กันยาก็ได้หนึ่งเดือนตุลาเกือบจะสองเดือนนะคะจะสองเดือนละ ของอยู่สามหมื่นเก้าแล้วป่ะเนาะ สามหมื่นเก้านะคะ ของพ่อจืน สนใจก็โทรติดต่อ พ่อจืนได้เลยราคาลดได้อยู่นะคะ ห้องตาใดเจ้า นี่งัวน้อย
หมื่นแปดสามตัวนะ
สามตัวนี่เนาะ สามตัวเล็กนี่นะคะห้องอยู่หมื่นแปด สามตัวน้อยนะคะตัวแดงนี่เป็นตัวปู
สองตัว
สองตัวนี่เป็นตัวแม่ค่ะสามตัวนี้ห้องอยู่หมื่นแปด
ต่อได้อยู่
หัวนมแล้วปะ นมละ หัวนมละ
งูนมขายไปละ
หัวนมขายไปแล้วเหลือสามตัวแล้วป่ะเนาะอ่าต่อรองได้อยู่รุ่นเล็กนะคะรุ่นเล็ก ของพ่ออย่างก็
ปกติ
ป้อติ๊บ
ครับ
เดี๋ยวน้องขอเบอร์ป้อติ๊บหน่อย
เราคือกวาว
ป้อติ๊บบ้านร้องเกือกวาวขอเบอร์หน่อยค่ะเบอร์โทรอย่างก็
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สามสี่เจ็ด
สามสี่เจ็ด
สองสี่สี่หนึ่ง
สองสี่สี่หนึ่งจ้าก็เหลือสามตัวราคาต่อรองได้อยู่โทรมาต่อเพิ่นได้เลยนะคะ ลุงป๊อกลุงป๊อกขายล่ะ
ยังราคาเด้อ
ก็ได้เจ้า
สามที่ปลายแล้วกัน
ห้องของลุงป๊อก สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกนะคะห้องอยู่สามหมื่นปลาย
หกเดือนละเดี๋ยว
ท้องหกเดือนท้องป่ออย่าง
สามที่สอง
ท้องป่อท้องป่ออย่าง
พ่อมันของไงยังไงที่
ป่อขึ้นแหละป่ออย่าง ท้องอยู่สามหมื่นสองตัวนี้ อ่าในรถละปะ
ในโลกที่สูเจ็ดพันห้าลวด
ในรถห้องตัวเจ็ดพันห้านะคะในรถในห้องตัวเจ็ดพันห้าเป็นรุ่นเล็กไซส์เล็กนะคะ ห้องตัวเจ็ดพันห้า
ใจเขาได้ก็สนใจเขาไหม
เดี๋ยวถ่ายข้างหน้าให้ดู มีของป้อป๊อกนะคะป้อป๊อก เดี๋ยวก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะสนใจก็โทรติดต่อเปิ้นได้เลยเปิ้นห้องตัวเจ็ดพันห้านะคะเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะคะ อ่ารุ่นเล็กรุ่นเล็กไซส์เล็ก นะคะอ่าเดี๋ยวสนใจก็โทรติดต่อเปิ้นได้เลยนะคะ อันนี้กู้แม่ลูกห้องอยู่สามหมื่นปลายเหมือนกันนะคะลูกตัวผู้ ลูกลูกตัวผู้นะคะแม่เพิ่งสูงอยู่ที่ แม่สูงอยู่ที่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกถึงร้อยสี่สิบนะคะ น้องอยู่สามหมื่นปลาย นี่นะคะ อ่ะ นี่ก็กู้แม่ลูกนะคะ กู้นี่ห้องอยู่สี่หมื่นห้าลูกตัวผู้ นี่ลูกเปิ่น ลูกเปิ่นกำลังเกิดได้ ห้องอยู่สี่หมื่นห้านะคะตัวนี้ค่ะ สี่หมื่นห้าแม่เปิ่นสูงนะคะอยู่ที่ประมาณร้อยสี่สิบถึงร้อยห้าสิบนะคะความสูงของแม่เปิ่นเนาะห้องอยู่สี่หมื่นห้าลูกตัวผู้นะคะตัวนี้ สองคู่นะคะของพ่อป๊อกนะคะสองคู่
เดี๋ยวแล้วตัวไปลำปางว่ะ
สนใจโทรติดต่อเปิ้นได้เลยนะคะของ ลุงมูล
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สามตัว สามตัวห้องเสาเจ็ด
ครับ ตัวเก้าปอนลวด
นี่นะคะ ตัวเก้าปันลวดนี่ค่ะสามตัว
คู่นี้สองหมื่นเจ็ด
นี่ สามตัวนี้ห้องเสาเจ็ดกู้นี้ห้องเท่าไหร่กะ
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดตัวเมียหมดเนาะ
ตัวเมียครับ
ตัวเมียตัวเมีย
นี่นี่ก็ตัวเมียนี่
นี่ก็ตัวเมีย อ่ะ
โอเล่
นั้นเล่สามตัว สามตัวนี้ห้องอยู่สามสองหมื่นเจ็ด อ่ะ นี่ก็รุ่นเห็นรุ่นหนึ่งครอบคุณรองไผ่น่ะ
ออกดูบ่แม่นเนาะ เพราะอะไรนะ
มีแหมคอกหนึ่งแหมคอกหนึ่ง
ของหน้าคือก็
<laughs> อ่านี่นะคะ นี่เป็นในคอกแหมคอกหนึ่ง
กับ
อันนี้เป็น
คู่น้อยนี่
อ่า
คู่นี้หมื่นหก
นี่เป็นตัวปูนะคะปูนี่ห้องอยู่หมื่นหกเป็นตัวตัวปูนะคะปูหมื่นหก แล้วก็กู้น้อย
นั่นนะ
กู้น้อยคือตัวเล่นี่ตัวนี้
นี่แม่ครับเนี่ย สองตัวแล้วก็พันห้า
เก้าพันห้า
ตัวแดงนี่หมื่นสอง
ตัวแดงนี่นะคะหมื่นสองตัวแดงนี่ห้องหมื่นสองเจ้า
หมื่นสอง แม่คู่คู่กับห้านี่เก้าพันห้า
เจ้ากู้กำพร้าน้อยในห้องเก้าพันห้า แล้วก็กู้หลังนี้ หมื่นหกเจ้า ส่วนตัวแดงตัวเดียวพ้นห้องหมื่นสองนะคะอันนี้ของป้ามูล กับไอมอดเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ขอบคุณนะคะ ตัวนี้ฮ้องหมื่นเจ็ดห้าร้อย เป็นเล่นะคะหมื่นเจ็ดห้าร้อยสูงที่ประมาณร้อยสามสิบบวกนะคะหมื่นเจ็ดห้าร้อย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เห็นตัวหนึ่ง ตัวนี้ฮ้องอยู่สองหมื่นสี่ ไอโอสองหมื่นสี่ไม่ก่อ สองหมื่นสี่ห้าร้อยนะคะแม่เล่นี่ตัวนี้สูงประมาณร้อยห้าสิบได้อยู่นะคะ ร้อยห้าสิบได้อยู่ แม่เล่ ของไอโอไอโอมีกี่ตัวละสองตัวกะ ของไอโอนะคะไอโอสองตัวเดี๋ยวเอาเบอร์โทรทิ้งไว้ให้นะคะ ของพ่อนงพ่อนง กูไม่ลูกกับบอก
เออคู่แม่ลูก
กูไม่ลูก
สามสี่
น้องอยู่สามหมื่นสี่นะคะลูกตัวผู้ ลูกตัวปู แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบนะคะ นี่ตัวเมียตัวนี้เหมาะห้องอยู่สองหมื่นห้า ตัวนี้ห้องอยู่สองหมื่นห้านะคะตัวนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเขาคนไปก่อน อ่าสองหมื่นห้านะคะตัวนี้นะคะสองหมื่นห้าสูงประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบบวกลบนะคะ เหลือที่กับพ่อ อ่าของป้านงนะคะเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ปู
ตัวนี้ครับลูก
เอาเป็นกู้แม่ลูกอะค่ะ
แม่ลูก
กู้แม่ลูกตัวปู ตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบตัวนี้ได้ห้าเดือนนะคะตัวปูเนี่ย อายุห้าเดือนนะคะตัวปู อันนี้เป็นแม่เปิ้ล แม่เปิ้ลก็ตองแล้วก่ะ
มันต้องครับ เนี่ยครับ
อ่ะอันนี้ใบใบในท้องนี่กะ
ใบใบในท้องครับ
อันนี้แม่เปิ้ลก็ตองได้ห้าเดือนก็บอกได้กี่เดือนก็
ได้ได้สองเดือนครับ
อ๋อแม่เปิ้ลตองได้สองเดือนเดี๋ยวก่อนนี่นี่เป็นใบในท้อง
แต่ลูกลูกมันได้ห้าเดือนป่ายนี่นี่ใบเกิดลูก
นี่ใบในท้องนะคะสองเดือนอันนี้เป็นใบ
นี่นี่ใบเกิดลูก
ใบป้อเปิ้ล นี่เนาะอันนี้ป้อเปิ้ลนะคะ
ได้ห้าเดือนป่ายดูดูในนี่ก็ได้เลย
จะ
ใบ
อ่านี่นะคะ
เดือนมีนาคลอด
ก็ได้ห้าเดือนปลายนะคะ นี่เป็นใบป้อเปิ้ล ไมเคิล นะสีแดงงามเลย
สองหมื่นสามพัน
ห้องอยู่สองหมื่นสามนะคะตัวนี้ สองหมื่นสาม อ่ะตัวนี้นะคะ จากสองหมื่นสามแม่เปิ้ลห้องเท่าไหร่จ้ะ
แม่แม่มันห้องห้องสองหมื่นแปดครับ
แม่เปิ้ลห้องสองหมื่นแปดนะคะตองแล้ว นี่นะคะแม่เปิ้ลห้องสองหมื่นแปด อุ้ย <laughs> ยกขาสูง ของพ่ออย่างเจ้าของอ้ายอย่างค่ะ อ้ายอย่าง
ของพ่อขินครับ
พ่อขิน
พ่อขิน
น้องขอเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดเก้าหก
สองเจ็ดเก้าหกจ้า นี่นะคะเดี๋ยวน้องเอาเบอร์โทรลงไปให้นะคะจ้าขอบคุณค่ะนี่ของไอ้ตองนะคะตัวนี้ตัวนี้เป็นก่อนตัวนี้ของเท่าไหร่จ้ะ ตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกของร้อยสี่สิบนะคะ แดงหัวโล้น หัวโล้นธรรมชาติเนาะก็มาทำเขาโล้นอ๋อทำเขานะคะ ตัวนี้ห้องเท่าไหร่จ้ะ
นี่ห้องสามหมื่นห้า
ห้องอยู่สามหมื่นห้าตัวเมียนะคะ ผสมหรือยังไง
ครับ
ผสมแล้วนะคะ ตองหรือยังหมูนอตองหรือยัง
ผมได้เดินป่าย
ผสมได้เดือนปลายนะคะอะไรอะไร ตัวได้ไหม
ฮะ
นี่กะ
อันนี้ซาวป่ายครับ
ตัวนี้ท้องอยู่
อันนี้ได้สองเดือนท้องได้สอง
ตอนนี้ท้องได้สองเดือนแล้วนะคะท้องอยู่สองหมื่นปลาย สองหมื่นปลายค่ะสูงสูงเพิ่มอยู่ที่ประมาณร้อยสี่สิบถึงร้อยห้าสิบนะคะท้องอยู่สองหมื่นปลาย มีของไอ้ตองไอ้ตอง ตัวได้ค่ะไอ้ตอง
ตัวแดง
แม่แดงใหญ่นี่นะคะ แม่แดงใหญ่ตัวนี้ท้องได้ไหมจ๊ะ
นี่ห้องครับแดง
ตัวนี้ท้องอยู่สองหมื่นแปดนะคะของไอ้ตองสองหมื่นแปดตัวนี้สูงประมาณร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบได้อยู่นะคะ สองหมื่นแปดนะคะ อ่า โอเคนี่ของไอ้ตองนะคะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะสนใจก็โทรติดต่อไอ้ตองได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ อ่าวันนี้ก็พาทุกท่านนะคะเดินชม อ่าตลาดวัวได้พอสมควรแล้วนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ ไปก่อนนะคะขอบคุณนะคะ